ตามหากระบะสำหรับใช้งานปีใหม่นี้อยู่ มีกันได้ยังคะ วันนี้มีข่าวดีมาบอกเพราะว่ารถเยอะมากจริงๆ บุกลุยค่ะค่ะสำนักงานใหญ่มีอะไรบ้างไปดู รถปี สองพันยี่สิบ สวยแบบนี้ตัวเตี้ย สี่ ประตู จัดให้ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นี่ได้ล้อแม็กแต่งให้ด้วยสวยมากๆ ไป แถบนี้กระบะตัวยกสูง สี่ ประตูทั้งแถบเริ่มต้นที่ สามแสน ต้นๆ เท่านั้นเองค่ะ มาดูกันว่ามีลำไหนบ้าง Isuzu D-Max Highlander สีขาวโคตรสวยแบบนี้ คันนี้มาได้เลย คันนี้นะคะ จะเป็นปีใหม่หน่อย คันนี้ ห้าแสน ต้นๆ เท่านั้นเองนะคะ จะเป็น Toyota Hilux Revo แบบนี้เลย สวยมากๆ รถปี สองพันสิบแปด ค่ะคุณคะ เจ้าของลำดับเดียวออกห้างป้ายแดงเป็นต่อซอบ Chevrolet Trailblazer ก็ยังอยู่เช่นเดียวกันค่ะ สามแสนนิดๆ รถปีใหม่วิ่งน้อยเหมือนกัน Ford สี่ประตูสีแดงก็มีเช่นเดียวกัน สามแสนนิดๆนะคะผม รถโคตรสวยเลย มาต่อค่ะ Chevrolet Colorado กันอีกแล้ว มาเลย สามแสน ครับผม อ่ะ มีอีกคันหนึ่ง อีกคันหนึ่งเนี่ย บอกเลยว่าคันนี้ถึงแม้จะไม่ใช่ตัวสี่ประตู แต่ตัวนี้เป็น Limited Edition นะคะ เพราะคันนี้จะเป็น Highlander X Series นั่นเองค่ะ สี่แสนต้นๆเองนะ คุณไป search งบได้เลยปีก่อนหรือว่าต้นปีเนี่ย งบแบบเออหาหรือโหดมา ห้าหกแสน แต่ตอนนี้เหลือ สี่แสน เท่านั้นนะคะ คันนี้มีตรวจ inspection มาให้เราด้วยดูได้เลยนะคะ ผ่านการรับรองมาตรฐาน ห้า ดาวทั้งหมด อุ้ยแต่ไม่ใช่แค่คันนี้นะ เพราะว่าเราตรวจ inspection ให้ทุกคันเลยนะคะ ได้รับรองมาตรฐานปลอดภัยแน่นอนนะคะ มาต่อค่ะสำหรับลำนี้ สี่แสน ต้นๆเท่านั้นเอง งวดถูกไหมทั้งนี้ทั้งนั้นในเรื่องของงวดเท่าไหร่ หลายๆคนจะถามว่างวดเท่าไหร่นะ ก็ขึ้นอยู่กับเงินดาวน์ด้วยนะคะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเครดิตเป็นยังไงนะคะ ถ้าเครดิตดีก็โอเคงวดต่ำลงอีก ยังไงเข้ามาสอบถามกันนะคะ เดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่แล้วก็ที่ปรึกษาการขายให้คำแนะนำค่ะ มาต่อกันที่แคปยกสูงกันค่ะ ซ้ายวีโก้แชมป์ขวาจะเป็นฟอร์ดนะคะ แล้วแต่พี่เลือกเลย สามแสน ต้นๆเท่านั้นเองค่ะ ตัวยกสูงทั้งคู่เลยนะคะ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ยังไม่ได้รวมในส่วนของสาขาอื่นๆนะคะ ส่งฟรีทั่วไทยทำสัญญาฟรีทั่วประเทศจ้าสำหรับเก๋งนะคะ ก็ไปแล้วกระบะก็ไปแล้ว คลิปหน้าเป็นอะไรดี ยังไงคอมเมนต์มาบอกกัน รถสวยรถถูกและทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ออกรถใครเครดิตดีเริ่มต้นแบงค์แดงใบเดียวได้เลย แต่ใครมีดาวหน่อยก็ดี อ่า ดาวได้เลยนะคะ งวดก็จะถูกลงอีกนะคะ แล้วใครเครดิตดีเนี่ยหรือเป็นข้าราชการก็มีเบี้ยพิเศษให้อีกด้วยนะจ๊ะ เข้ามาคุยกันได้เลยค่ะ คุณพี่ออกรถวันนี้เนี่ย พี่จ่ายงวดแรกทีปีหน้านู่น คุ้มเกิน คุณน้าไปละบาย